สำหรับภาพรวมของโครงการตัวพัฒนา ขับเคลื่อนท้องถิ่นดิจิทัลนี้ เราได้เข้ามาร่วมเป็นกรรมการในการคัดเลือกผลงาน เพื่อที่จะคัดเลือกเฟ้นตัวอย่างผลงานเป็นแม่แบบของผลงาน ที่เราคิดว่าสามารถนำไปต่อยอด นะครับ สร้างความยั่งยืนให้เกิดการให้บริการประชาชนที่สำเร็จและเกิดเป็นรูปธรรมนะครับ โดย ผลงานที่ได้รับการคัดเลือกซึ่งก็ได้แก่ 1 เทศบาลนครยะลา จังหวัดยะลา หน่วยงานที่ 2 ก็คือเทศบาลเมืองแสนสุข จังหวัดชลบุรี มาลำดับที่ 3 ก็จะเป็นอบต.ปางหมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน จาก 3 บริการที่ยอดเยี่ยมและนำพาเพื่อที่จะส่งมอบนะครับ ให้ไปได้รับรางวัลที่เกิดจากความสำเร็จของการพัฒนา ขับเคลื่อนท้องถิ่นดิจิทัลครับ
ตั้งแต่ปี 2563 จนปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของวิกฤตการณ์โควิดเทศบาลนครยะลาเองเราได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เทศบาลก็มองว่าอะไรที่เป็นเครื่องมือนะครับที่ พี่น้องประชาชนใช้มากที่สุดเราก็เลยได้ทำเรื่องของ Line OA ขึ้นมานะครับซึ่งใน Line OA ก็จะมี ในเรื่องของ list เมนูต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดเทศบาลเรามีศูนย์บริการในการตรวจโควิดที่เป็น ATK หรือแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนการจองคิวต่างๆเราก็ใช้ Line OA ขึ้นมานอกเหนือจากการรับเรื่องร้องเรียนการสอบถามข้อมูลต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยเทศบาลเองก็มองว่าอินเทอร์เน็ตในอนาคตเนี่ยก็คือสินค้าสาธารณะตัวหนึ่งนะครับ ที่เทศบาลอาจจะต้อง บริการให้กับพี่น้องประชาชนเราก็เลยได้มีการติดตั้งฟรี Wi-Fi ทั้งหมด 82 จุดในย่านชุมชนทั้งหมด